เด็ดจ้าเด็ดตับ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 เลยพี่น้องค่ะ
นี่น้องมันอ่อนเนาะ หักสูงสูงมันจะมี คือกลับมาจากเยอรมันกันสิพบมากินนะ
อะไร
อืมทำพัก นอรอบนี้วะ
เออ โอ้ยก็สิเป็นอาทิตย์ตัวแต่น่ะก็ยังเป็นอาทิตย์นะ
ว่าเขาก็ไปเป็นอาทิตย์ละงวดบ่ แต่เป็นจันทร์พุธ
อาทิตย์อาทิตย์อย่างอาทิตย์สามมื้อโอ้ย
อาทิตย์ตัว พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เกือบอาทิตย์เนี่ย เดี๋ยวจะเอากุญแจไปให้ไปเปิดเข้าไปงดน้ำพักนี้ด้วย
เออ
พักตายดิ
เพิ่นปลูกผักไว้หลายๆ
แล้วก็ลวกไป
โอ้ยโอ้ยเล่นนี่โอ้ยหมาน้อยอาพาพี่น้องค่ะ อืมพูดนะตัวละสองหมื่น คนตัวละแสนบาท โอ้ยข่อยจุกข่อยหันใจบ่ฮอดท้องเสี่ยวมาฝากข่อยเลี้ยงเที่ยงหนึ่งเพิ่นว่าโอ้ยหมาเข้าเจ้าตายตัวละแสนข่อยกระใจขาดเท่าละ มึงเนี่ยเอ้ยตาซองเลย
แต่ตาสร้างคือสิตายมันดื้อดื้อยาย้
โอ ย
ต่อแล้วหันห้องยิงยิงยิงล่องรถได้แล้วแล่น
ตอแลติลือ ตอแลติลือ
หางนี่เลยนะมึง
บักหำเห็นนี่กีดแตกคักคักเด่นบ่ได้ดอกตอนนี้ปุละใหญ่แน่จังเล่นน้ำกันนะลูกโอ้ไปแล้วไปแล้ว มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย โอ้ย
อยู่บ้านบ่มีหญ้ากำลังจะเอาหญ้ามาปูให้มันบ่อยากแลนมันบ่มีหญ้ามันก็เห็น
มันบ่มีหยานเลยเอาเงี้ยวลูกเงี้ยวสิได้ไป
เออ ยังมาแล้ว
ดิ
แต่ว่า
ไปซะนะ
เห็นมันห่องแล้วเอามันลงเบิ่งจังหน่อย
อืมอยากลงติล่ะ
เออ คุณพ่อหญ้า
คือน่ะ
ไม่แลนบัดอยู่เรือนคือบ่แลนบัดอยู่เรือนมันรถหลายมันบ่เคย
คือน่ะ <laughs> มันได้มันย่านเสียงรถ
เออ
มันย่านเสียงรถ เป็นแต่สั่งเป็นแต่สั่งเบิ้งผักกูดพี่น้องค่ะ ผักกูดสวยแล้วจ้าหน้าบ้านเราผักกูดสวยแล้ว นี่นี่ อ้างเกินอ้างเกิน อยู่หน้าบ้านสวยแล้ว ทวดทวดทวด นี่ค่ะ อยู่หน้าบ้าน
เดี๋ยวน้ำฝนดีก็อ้าว
ว้ายเด็กลูกข่อย
เดี๋ยวมาหาข่อย
โอ้ตาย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 
มาตายเตะถู
เตะหมาค่ะเจ้า อากะเล่นน้ำก้นแม่นะลูกอ่ะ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  ฟังเนี่ยฟังเนี่ย อุ้ยตาสะอ่อน
ฟินครับ
แต่ฟังละฟังราคาแล้วหดเลยจ้า
มาฟิน มาฟิน
ฟังราคาแล้วหดเลยยายตา
มาฟินทำตัว มาฟินครับ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
อย่า
เพื่อน
ซิดมาฟินซิดซิด
ไอ้ คือหูจักความแต่หว่า
เลือกสี สอนได้สอนได้
ปะเขา สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ พามาเก็บ ผักเซี้ยนฝรั่งจ้า มึงเนี่ยพี่น้องค่ะ <laughs> ขี่รถผ่านบ่ได้เห็นแล้วเก็บในเก็บโลดพี่น้องค่ะบางเนี่ย พูนสุมหนึ่งอยู่ในโพนเดี๋ยว เก็บนี่ไปก่อนเนาะค่ะเนาะ เก็บ เก็บเลยพนะอาภาวะ
หลายเดี๋ยวนี่เต็มไปหมดเลยเนี่ย
เดี๋ยวนางสีหักตอนไว้มันจังสีปง ขันบ่หักไว้มันน่ะนี่พี่น้องค่ะ ฮะ ขันบ่หักไว้มันนั่น มันที่เป็นดอก
อุ้ยดอกออกแล้ว น่าจะบ่เด็ดเด็ดกันสักหน่อย
ต้นน้อยต้นใหญ่เด็ดให้เรียบเพราะว่า คันบ่เด็ดนี่ดอกปุ่นน่ะต้นเก่า ต้นเก่าปีที่แล้ว
ที่รถไกลที่นึงเขาบ่หูเนาะโหพี่กายก็ได้เออเออตอดอีกแล้ว
เออเออตอดอีกแล้วเพิ่นพ่อตำแยฝรั่ง เอาเหี่ย ใครเห็นก็อดไม่ได้ที่จะเด็ด งามพี่น้องค่ะ งามงาม
ไม่หลีเลยนี่ หลายซอง
เออตำแยคือกันละข่อยก็เด้อเออ โอ้นางถึกตำแยบ้านี่ตายบ่ข่อย อืมเนี่ยพญาว่าสิบ่เด็ด
ตายแล้ว ออกกำลังกายด้วยนะ
โอ้ยบักตำแยคัน อัน เพิ่นโอดบ่ได้ดิ
ก็สิไปบ่ได้มาเหี่ยวซะดอกเนาะ
โอ้ยอยู่ในป่าป่านนี่โอ้ยอยู่ในโพนป่านนี่ ไม่ได้อยู่ข้างทางผู้ใดสิมาเหี่ยวใส่
สิดูยางก็มาหมุนน้ำมันก็พัดให้มันหมุนมาโลดว่ะ
ก็สิกินแล้วล่ะวะติบ่คือบ่ขูดสามเป่าดอกบ่มีลูกดอกวะติ
บ่ฮู้ดอกนะบ่เห็นก็ถือว่า
บ่เห็นก็สิว่าบ่แม่นแล้วล่ะวะติ
มันคือมันหนาวบ่ฮึ
หนาวหนาวเมื่อคืนนี่หนาว ได้เปิดความร้อนเมื่อคืนนี่
ไม่หนาวกว่ามันว่า
อืมพี่น้องค่ะงามๆจ้ะ
เปิดเทปให้ค่ะเปิดเทป พอเปิดเพราะว่า พอเข้าใจว่ามันบ่หนาว
หนาว คนงามเปียงเก็บผักบ่งามเถอะฮึ เออ
สิให้เก็บใหม่เก็บจังซี่ตัวนั้น
เอาคือลมแวงแวงมาปะเนี่ย โอ้ยบาสิว่าวอนวอนแวงแวงปะเนี่ยโอ้ยเว้าบ่ได้ก็เว้าผิด
อ่า เดี๋ยวเช็คกล้องกัน
เป็นหยัง
มันมีของบ้านสัตว์
ข้อความเตือนติ ติดกล้องไว้ทางแก๊สเสียเด้ <laughs> เงินเสียทางแก๊สเสีย ทางแก๊สหายได้ติดกล้องเลย อาพา มาเห็นป้าผักเสียนเพิ่นเลยว่ายายยายสิพาไปเก็บประสันว่า
แต่บ่มีหยังเลยล่ะ
ล้มล้ม อันเก็บมือนั่นขั้นส้มส้มแล้วเด้อค่ะส้มแล้ว
ลม พอดีล่ะกินแล้วก็โอ้ยเออ
อ่า พอดีละอาพาไปกินอยู่เยอรมันอาทิตย์นี่
มันเห็นเลยตาอยู่เด้อนี่ตาเนี่ย
อีหยังนะ
ไปเป็นตาด้วยเนี่ย
ว้ายได้เป็นตาวักใหญ่พุ่นเลย มันยาวไปน้ำ ข้างหัวค่ะเอ้ยข้างสวนว่าสิวะ เออเออมักตับแยโอ้ยเนาะ
เออล่ะเขาหาเข้านี่มันตั้งที่หันเข้าหาบ้านนี่มันจะออกดอกไงวะเนี่ย
ออก เดี๋ยวมันก็แตกยอดอีก
จะบ่ไม่กินแล้วปีหน้ามันปวดยังห่วงปีหน้า
ปึ่งต้นน้อยนี่ที่พวกเขาบ่ได้หักนี่แหละต้นมันสิอันซุมมันสิแพ
ค่อยว่าอันตรงนี้มันออกดีเพราะว่าอย่างที่มาบ่ได้ถมมันคือจั่งแถวสนามเป็นตะไปเก็บยาย
มันอันนี้เด้อันน่ะอีหยังกันล่ะ มันหญ้าคุ้มเด้
อืม เพราะว่าแถวนั้นที่มาอัน คุ้มหลายๆบ่ค่อยอยากเกิดป่ะ
ในมันตายที่มันหนาวมันเย็น
อืม
นี่แล้วซุมมันจะได้เป็นไนกับอันน่ะ อันยามมันแตกมาแล้วก็ซุมมันน่ะต้นน้อยๆที่พวกเขาบ่หักนี่แหละต้นจ้อยๆน้อยๆมันก็มีหลงเหลืออยู่หั่นล่ะ
คือหาเกิด กินมากนะ
โอ้ยต้นเก่ามันมึงเนี่ยปีกายนี่ โอ้โอ้เซเซเลยแหละ พุ่นพุ่นทั้งหลายพุ่น
ที่รถไก่ที่เป็นจอดที่แจ้งเขาดีแต่ว่าบ่กล้าลงไปเก็บอยู่เพราะว่า
<laughs> น้ำข้างสวนไผสิมาว่า
จากละเนาะ
เข้าเจ้ามีแต่เบิ่งเป็นต้นหญ้าเด้นี่เข้าเจ้าหัวขวนซ้ำ
เอาของมาใจ
คนไทยกินหนวดซุแนวคืออีแม่ว่า พ่อใหญ่ว่าเจ้าสิกินตีผักกุ้มผักกามดอกเมเปิ้ลนั่นพี่น้อง อันนั้น <laughs> แกงส้มแซ่บแซ่บสิได้ไปเก็บอีกแต่ว่าเก็บหวดนี่สิได้เอาผ้าห่อหัวดีๆ แมงน้อยหลาย แมงน้อยจ่อหัว
เอ้า
เก็บมาแล้วฟ้าวอาบน้ำสาหัว
รู้ไหมใหญ่ใหญ่
อะไรเหรอ
หนา
ไป
เออวางอลังการ
เอาจุ่มนี้ก่อน
อืม กินตั้งแต่ผักนี่ละเอ้า แล้วมันสิจอยนี่ เงินบ่บุ
วิตามินหลายอีกละติ
กินแต่ผัก ของร้านดีดีตื่นเช้ามากมาก เข้าไป งานในใจ
เข้าห้องน้ำดีดีกินข้าวหลายหลายติบัดนี้
บ่เด้เขาบ่กินแต่ยายบ่อยากก็คือบ่บ่กินค่ะข้อยหามได้อยู่บ่เอาบ่กินบ่กินจบ
ยามกินก็กินว่าติ
แนวกินก็กินอาทิตย์หนึ่งกินบอกแบบว่าจะคุ้มแบบอาทิตย์หนึ่งกินแบบเต็มตามใจปากอยู่เทื่อหนึ่งดู มื้อเดียวเบิดมื้อเท่าค่ำเลย มื้อต่อมาก็ ก็เศร้าก็กินแค่ก็ลงลงอยู่ กินไข่กินไก่ แต่เนื้อไก่เนื้อปลา เน้นเนื้อนะ มื้อนี้ลูกชายมีผู้สาวมาหาอยู่บ้าน
ฮะ
มื้อนี้
<laughs> มีลูกรอเลยทำใจลำบากดิ
มันบ่รอมันบ่ยอมลงไปเมืองจักเทื่อผู้สาวนำมาหาอยู่
ผู้สาวนำมาหาฮอดบ้านเลยติพ่อไปหาผู้สาว คักละ
ก็บ่แม่นผู้สาวมันเดะก็เป็นว่าทรงเอื้อยๆเพิ่นน่ะนะแต่ว่าเขาหั้นมาหามันดีดี
ว้ายกระตาข่อยเหี้ย
แล้วคิดหยังกับลูกข้อยอยู่บ่จ๊ะ
เออก็ธรรมดาละคนรอ
ลูกข้อยยังรออยู่
คนมันดอ
บ่ได้เว้าเล่นเดะนี่ลูกข้อยหล่ออีหลี <laughs> หน้าตาดีได้แม่
ได้ยินบ่พี่น้อง หน้าตาดีได้แม่เพิ่นว่า
เอ้าก็เห็นต้นลูกมันน่ะหล่อปานใด
รอรอรอสูงยาวอาดลาด สูงยาวเขาดี
สิบหกเลยสูงร้อยแปดสิบสิบเก้าสิบเลย
สูงร้อยแปดสิบอายุสิบหก
เป็นเศษเลย ร้อยแปดสิบหกเนี่ยสูงมัน ใส่รองเท้าเบอร์สี่สิบสี่ สี่สิบห้า
โอ้ย
ตีนเลยค่ะรอยปลาบา อุ๊ยผักเสี้ยนพันธุ์นี้แซ่บอยู่เด้อเส้นแดง
ไปเอาไปทางพุ่นก้อนจันกระตาไปเก็บโพนนั่นคอยมา
ต้นไหน
นะ
เออ ว่าอะไรไปหล่นมันก็ยางขวมไปเพื่อน
เอาไปไป ข้อยก็เห็นเจ้าอยู่เทิงโพนนี่แหละ
ข้อยก็อยู่เทิงหั้นเนาะข้อยบ่ลงไปเดะ เจ้าอยู่เทิงพู้นถูกแล้ว
ได้ยินว่าพี่น้องเจ้าอยู่ทางพุ่นน่ะถึกแล้วว่าซั่น
ข้อยย้านหนาม
<laughs> ข้อยย่านหนามว่าซั่น
ทางนี้ข้อยสำรวจแล้วมันบ่หมู่ อุ๊ยยายแมวก็ตาสองตาข้อยอยู่เด้อนี่เด้อมันว่าเด้อว้าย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 
อะไร
พูดน้อยๆเอาเฮ็ดแมวไปด่าเด้อ
ค่อยๆค่อยๆ
เสียงคนแตก
ส่วนส่วนตัวอีกแล้ว
ไปบ้านเด้
ใกล้บ้านนางคือว่าล่ะ
อย่างมาก็ได้ใกล้ๆหนึ่ง
ก็บ่ไกลจากบ้านเขาที่เนาะ
บ่ก็ย่างมาคราวเดียว ย่างประมาณยี่สิบนาทีข้อยเคยย่างออกกำลังกายมาฮอดอยู่ ตอนนั้นข้อยดู๋ ตอนนี้บ่เซาดู๋แล้ว
มันเป็นเวลาที่ความดุนี่ ความดุความหมั่นนี่มันเป็นเวลา
เลือกเอาอะใช่ไหมเก็บไหมนี่งามงามมันมีหนามมันแม่นมันคือหยังก่อน ข้อยบ่มีถุงมือย่าง
หมากตำแยถุงมือติดกระตามากะขาดขาดเออ ว่ามันแต่งคักอยู่กระตาก็เลยที่แท้มันแต่งสมผัก
เมืองนอก ดีนิดนึงเนาะมันบ่มีงู งูก็เป็นงูแบบอันอิหยังเกาะงูคือจั่งงูป่าบ้านเรานี่อุ๊ยยายหม้องนี้งามงามมาเก็บเอานะ
เดี๋ยว เดี๋ยวตามไป
นี่หนามพอ นี่หนามหนาม
หนามพร้อมว่าซั่นมามายายมาเก็บหนามพร้อมว่าซั่น
ต้นน้อยบ่อืดบ่
โอ้ยต้นน้อยกำลังขึ้นกันหลาย
กินขั้นกินเองพี่ไก่ก็ขั้นกินเองอยู่เด้แต่ว่ากินก็ก็ข้างแล้วนะ
อันนี้ผู้เฮ็ดแม่นบ่
อืมพี่ไก่มันไม่ผู้ใดเฮ็ดนี่กินเฮ็ดกินเอง ก็แซ่บไปหยังอยู่ก็แซ่บหั่น
ก็แซ่บก็หยังอยู่เพิ่นว่า
อืม แม่ก็คั่นส้มผักขายเด้ ข้อยก็ได้แนวแม่เข้ามาอยู่ มีอย่างเดียวล่ะที่ยายน้อยเฮ็ดแซ่บส้มผัก
<laughs> โอ้ย ว่าให้เราคักนะ
เอามีเรื่องจริงแล้วก็ยอมรับตัวเราอยู่
มีอย่างเดียวติบัดสิว่า
ขายดีที่สุดของยายน้อยเลยส้มผัก คั่นเป็นสิบโลก็ขายหมดสิบโลยายน้อยส้มผักแซ่บแซ่บ แล้วต้มน้ำข้าวใส่เด้มันก็จะหอมๆอ่ะนะ
ต้มน้ำเขาคือแทนน้ำเขามาแม่นบ่
แม่นเราใส่เราจะต้มน้ำข้าวใส่เลย เย็นๆแล้วเรามาปรุงแล้วค่อยเทใส่มันจะหอมนัวมาก เฮ็ดดีสมผักเฮ็ดดียายน้อยเฮ็ดดียอมรับ อย่างอื่นยายน้อยบ่ค่อยได้เรื่อง ว่าหลักไม่แค่นี้
กำลังงามพี่น้องค่ะ กำลังสวยจ้า
Garlic mustard มาถามมันคือต้นหยังแต่ยังว่า garlic mustard ว่าคือหยัง ใส่
หญ้าบางทีก็แล้วแต่
นี่คือภาษาอังกฤษเลย
อุ้ย นั่นไงค่ะ
เก็บดอกหางมันยาวจะจะเก็บสาม ทายมาหยัง เห็นข้างหมู ข้างหมูอ้วน เลี้ยงโอ
เด็ดจ้าเด็ดตับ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 เลยพี่น้องค่ะ
นี่นะมันอ่อนเนาะ หักสูงสูงมันอ่อน คือกลับมาจากเยอรมันกันสิพอดีกินแล้วเนี่ย
อะไร
อืมชมพัก นอรอดนี่วะ
เออ โอ้ยก็สิเป็นอาทิตย์ตัวแต่น่ะก็ยังเป็นอาทิตย์นะ
ว่าเขาก็ไปเป็นอาทิตย์แบบงวดเนาะ แต่เป็นจันทร์พุธ
อาทิตย์อาทิตย์อย่างอาทิตย์สามมื้อโอ้ย
อาทิตย์ตัว พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เกือบอาทิตย์เนี่ย เดี๋ยวจะเอากุญแจไปให้ไปเปิดเข้าไปงดน้ำพักนี้ด้วย
เออ
พักตายดิ
เพิ่นปลูกผักไว้หลายๆ
แล้วก็ลวกแล้วมัน น้ำน้ำหลังนี่เลย โอ้ยอันนี้จังหวะจะได้ซะมั้ง
ขาหยับบ่ได้
น้ำไหล
อึ๊บเบิ่งแม่พี่น้องค่ะงามๆจ้ะ
หล่นตาแล้วเนี่ย
เอานางเก็บหันต่อ
ข้างหลังเจ้าน่ะสวย
โอ้ยแม่ลูกหงายหลัง
คือเสียบสมผักเสียนสมอันอหย่างกระเทียมปลาเอ็นกระเทียมโทน
กระเทียมดอเอ้ยกระเทียมโทน
ไปกินก็แล้วก็
กระเทียมโทนเก็บใส่ถุงแล้วกระเทียมโทนใส่ผักกะหล่ำนะคะใส่ถุงแล้ว แล้วก็ ผักเสี้ยน
อืม
ให้สองถุง งวดที่แล้ว
กับป่นปลากินกับอันนี้ทุกมื้อทุกมื้อก็สิบ่จ่อยบ่ บ่เน้นข้าวนะเน้นผักอย่างเดียว อืม